สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระผู้เฒ่าแซเทิร์นที่ในตอนนี้เขานั้นกำลังเดินทางไปที่เอ็กเฮด และที่เอ็กเฮดก็แน่นอนนะว่าที่นั่นเนี่ยมันคือสถานที่ที่พวกลูฟี่และก็เวก้าพังอยู่ที่นั่น โดยที่ก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยไปคร่าวๆนะว่าแซเทิร์นเนี่ยการที่เขานั้นไปที่เอ็กเฮดเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้แซเทิร์นนั้นจะได้ต่อสู้กับกลุ่มหมวกฟางลูลูฟี่ที่พวกเขานั้นตั้งใจเลยนะว่าจะช่วยเหลือเวก้าพังออกไปจากเกาะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะได้เห็นนะว่าการมาของแซเทิร์นนั้นมีโอกาสสูงมากที่เขานั้นจะได้ปะทะกลุ่มหมวกฟางใช่ไหมฮะ และข้อมูลล่าสุดที่เราได้มานั่นคือฮาผู้เฒ่าพวกเขาแต่ละคนนั้นก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างไปตามชื่อของพวกเขาอย่างแซเทิร์นนี่ก็จะมีชื่อว่าเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เข้าใจได้นะว่าทำไมแซเทิร์นเนี่ยถึงได้เดินทางมาที่ เอ เค คนเดียวเพราะว่าเขาต้องมาจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เพราะว่าที่ เอ เค นั้นเป็นสถานที่ที่เวก้าพังนั้นอยู่และสถานที่อย่างนั้นเนี่ยมันคือสถานที่ที่มีวิทยาการที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าแซเทิร์นการที่เขานั้นเป็นเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าเขานั้นก็ต้องรับผิดชอบและก็ดูแลเรื่องราวพวกนี้แต่ว่าเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนั่นคือแซเทิร์นการที่เขานั้นมายัง เอ เค แล้วก็มีโอกาสปะทะกับพวกลูฟี่เนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าคำว่าเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์มันจะเป็นการบอกบอกหรือว่าบอกใบ้หรือเปล่านะว่าแซเทิร์นพลังและความสามารถในการต่อสู้ของเขานอกจากที่แซเทิร์นนั้นจะสามารถกลายร่างเป็นเงาดำปริศนาได้เนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถทางวิทยาศาสตร์ที่มันใช้ในการต่อสู้ได้สมกับเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าการต่อสู้ของแซเทิร์นมันก็ต้องมีความสามารถและก็พลังทางวิทยาศาสตร์ที่มันสูงมากใช่ไหมฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องล่าสุดท่านอิมเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชื่อของเขาที่บอกนะว่าเขานั้นมีชื่อที่เหมือนกับยี่สิบกษัตริย์ในอดีต เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ก็เลยมีโอกาสสูงมากที่ท่านอิมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นอมตะจากผลโอเปโอเปแล้วก็เป็นคนที่มีชีวิตยืนยาวมากกว่าแปดร้อยปีเลยก็เป็นได้ และจากเนื้อหาพวกนี้มันก็เลยน่าคิดว่าแซเทิร์นเขานั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถจากวิทยาการในอดีตหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะว่าวันพีชในปัจจุบันมันคือยุคที่วิทยาการและก็วิทยาศาสตร์นั้นถดถอยเพราะว่าก่อนหน้านี้เวก้าพังนั้นก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าอาณาจักรโบราณเนี่ยมันมีวิทยาการที่มันล้ำหน้ากว่าเกาะเอเคซะอีก มันก็เลยทำให้เรื่องราวของฮาพุเทาแซเทิร์นมันมีโอกาสสูงมากที่เขานั้นจะมีอาวุธทางวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นร่างกายของแซเทิร์นถึงแม้ว่าภายนอกของเขานั้นจะดูเป็นคนแก่ก็ตามนะฮะ แต่ว่าใครจะรู้นะว่าแท้จริงแล้วร่างกายของแซเทิร์นเนี่ยมันอาจจะมีความสามารถทางวิทยาศาสตร์เป็นไซบอร์กหรือว่าแซเทิร์นอาจจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนกับเหล่าเซราฟีมอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์เนี่ยการที่เขานั้นจะมาต่อสู้มือเปล่าแล้วก็ไม่มีอาวุธทางวิทยาศาสตร์เลยสักนิดมันก็จะดูเป็นเรื่องที่มันขัดแย้งแล้วก็ดูแปลกประหลาดไปสักหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดแซเทิร์นนั้นมีร่างกายที่เป็นไซบอร์กหรือว่าพลังทางวิทยาศาสตร์ที่มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยมันก็น่าคิดนะว่าถ้าเกิดแซเทิร์นเขานั้นต้องต่อสู้กลุ่มหมวกฟางแล้วก็ลูฟี่มาจริงเนี่ยในตอนนั้นการต่อสู้ในครั้งนั้นจะเป็นแบบไหน เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดแซทเทิร์นเขานั้นมีความสามารถทางวิทยาศาสตร์จริงนั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นเนี่ยแฟรงกี้และก็เวก้าพังที่ใช้ความสามารถไซบอร์กและก็ร่างกายทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพวกเขานั้นก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่ได้ต่อสู้กับพวกแซทเทิร์นในตอนนั้น และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดลูฟี่เขานั้นต้องต่อสู้กับแซทเทิร์นที่มีพลังทางวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นเรื่องที่มันน่ากลัวมากเพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถโจมตีจุดอ่อนของลูฟี่ได้อย่างสบายนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดแซทเทิร์นเขานั้นใช้ไซบอร์กและวิทยาการในการใช้ความร้อนลูกของมีคมในการต่อสู้ลูฟี่เนี่ยในตอนนั้นร่างกายที่เป็นอย่างลูฟี่นั้นก็น่าจะเสียเปรียบพอสมควรนะฮะ เพราะว่าก็แน่นอนนะว่าแซทเทิร์นการที่เขานั้นเป็นห้าผู้เฒ่าแล้วก็ได้ชื่อว่าเทพนักรบเนี่ยความสามารถในการใช้ฮาคิของเขานี่ก็ต้องมีอยู่แล้ว และพวกห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอีมเนี่ยก็ต่างรู้ถึงการมีอยู่ของพลังผลปีศาจในตำนานที่มันเป็นความสามารถเทพโดที่นิกาลูฟี่เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าแซทเทิร์นเขาน่าอาจจะรู้นะว่าจุดอ่อนของความสามารถเทพโดทินิกามันคือพลังแบบไหนและลูฟี่น่าจะแพ้ทางอะไร ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็น่าเป็นห่วงนะว่าถ้าเกิดแซทเทิร์นเขานั้นมีความสามารถทางวิทยาศาสตร์พลังไซบอร์กหรือว่าวิทยาการที่มันล้ำหน้าบวกกับเรื่องราวที่เขานั้นสามารถกลายร่างเป็นเงาปริศนามันก็น่ากลัวนะว่าถ้าเกิดแซทเทิร์นเนี่ยเขานั้นมีความสามารถของพลังวิทยาศาสตร์บวกกับเทคโนโลยีเนี่ยมันก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกับพลังของควีนแต่เพียงแค่ว่าความสามารถของแซทเทิร์นมันน่าจะมีความสามารถที่มันสูงกว่าและแข็งแกร่งกว่านั่นเองนะฮะ โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ